มาเห็นเขาก็ว่าโอ้ยผีบ้าปลูกผักกะแยงทั้งโน่นทั้งโคกเขาว่าสัวเนาะบ้าเนาะเขาว่า
แล้วแต่เขาสิว่า
แล้วแต่เขาสิว่า เรียนมาบักสูงเขาว่ามาปลูกผักกะแยงทั้งโคก
ปลูกแล้วไปขายใสเอาพี่แดง
ปลูกแล้วไปขายใส่พี่แดงก็เลยว่าข่อยบ่ย่านดอกการขายก็เลยว่าบากข่อยมีข่อยไปค่ะข่อยไปตลาดเลยข่อยไปนั่งขายเลยค่ะไปขายน้ำแม่ค้าเนี่ยละข่อยไปซ่อมแม่ค้าไปปลอถามแม่ค้าก่อนเจ้าอยากได้ผักกะแยงข่อยบ่ผักกะแยงข่อยงามงามถือตัวอย่างไปก็เบิ่งพอของข่อยอินทรีย์ปลอดสารพร้อมเด้เจ้าอยากได้ของข่อยบ่เอามาแม่เพิ่นว่าเอาไปหน่อยๆก่อนไปล่อเขาก่อนให้เขาติดใจเขาก่อนวันนี้แม่ค้ามาเห็นหลายคนส่งเลยค่ะบัดนี้
มีหอดทรง
ส่งพร้อมบัดนี้ข่อยบ่ส่งแล้วข่อยขี้คร้านขับรถเจ้ามาเอาข่อยฮอดสวน
ปุ๋ยของพี่แดงเป็นอินทรีย์หมดเลย
เป็นอินทรีย์พี่แดงใส่ขี้ปลาเขาก็เอามาหมักหมักลงถังไว้อันที่สองนี่ก็จะเป็นแหนแดง
พี่แดงครับร่างหาพี่น้องของเฮาเบิ่งคลิปนี้แล้วอยากไปปลูกผักขะแยงน้ำ
อืม ค่ะ
อยากให้พี่น้องปลูกบ่
ปลูกเลยค่ะมันเป็นอาชีพเพราะว่าตอนนี้ก็คือเฮาส่งแบบผงกับแบบแห้งไปเยอรมันส่งไปเยอรมันเฮาสิสองมือนี่เฮามาสิเฮ็ดทนเฮ็ดไหวเฮาก็อยากให้คนเฮ็ดเป็นฮัลโหลยกโทรศัพท์มาปลูกจังใดขายหม่องใดโอ้ยนั่งถ่ายอยู่บังหันเด้อเลยว่านั่งรออยู่ตรงนั้นถ้าคุณไม่มีความคิดพัฒนาและสร้างสรรค์ตัวเองนะอยู่ตรงนั้นคุณก็จะจบอยู่แค่ตรงนั้นเฮาต้องคิดว่าตลาดนี่อยู่ในปากเฮาอยู่ในโทรศัพท์ตลาดชุมชนเฮาก็มีเฮาต้องเข้มแข็งและสู้อย่าสิยอมท้อ